นี่คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าความฝันอาจเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่คาดคิดแต่กลับนำไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าที่จินตนาการไว้จนทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเราควรยึดติดกับเป้าหมายเดิมๆหรือเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆเลยล่ะ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงพนักงานคนแรกสู่ตำแหน่งอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวง University นี่คือเส้นทางชีวิตของ มัชฌิมา นราดิศร ที่เต็มไปด้วยการพลิกผันที่ไม่คาดฝันและอาจทำให้หลายคนคิดว่านี่คือแรงบันดาลใจสำหรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตการงานของเราเอง มาคุยกันแบบสบายๆกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มัชฌิมา นราดิศร อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งเป็นเจ้าของรหัสพนักงานหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บุคคลแรกที่เข้ามาทำงานในสถาบันแห่งนี้ และใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด ปีในการเติบโตไปพร้อมกับมหาวิทยาลัยที่ตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในสถานศึกษาชั้นนำของไทย เป้าหมายที่ใกล้แค่เอื้อมแต่ยังไกลเกินเอื้อม ในชีวิตจริงความฝันและความเป็นจริงมักเดินขนานกันเสมอ โดยบางครั้งโอกาสก็อยู่ใกล้แค่ปลายนิ้ว แต่เรากลับมองข้ามไปเพราะยึดติดกับแผนเดิมๆ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มัชฌิมา ซึ่งตอนนี้มีอายุ ห้าสิบสาม ปีเล่าถึงช่วงเริ่มต้นเมื่อเธอเพิ่งจบปริญญาโทจากออสเตรเลียและกำลังรอสัมภาษณ์งานที่การบินไทย องค์กรในดวงใจที่เธอชื่นชอบเพราะสนุกกับงานบริการลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ ตอนนั้นผมหมายถึงอาจารย์วันชัย ดร.วันชัย ศิริชนะ นายกสภามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มาดูพื้นที่จัดตั้งมหาวิทยาลัยที่เชียงราย และพอดีคุณพ่อของเธอ ซึ่งเป็นนักปกครองในกระทรวงมหาดไทย ก็มาช่วยเหลือในเรื่องหาพื้นที่ท่านคงคุยกันว่าลูกสาวเพิ่งจบเรียนแต่ยังไม่ได้งานทำอาจารย์วันชัย เลยชวนเธอให้มาทำงานที่โครงการจัดตั้งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง โดยทำหน้าที่ประสานงานระหว่างทบวงมหาวิทยาลัยกับจังหวัดเชียงราย เธอคิดตอนนั้นว่าจะทำงานที่นี่ชั่วคราว เพราะเป้าหมายหลักคือการทำงานที่การบินไทย แต่แล้วก็กลายเป็นว่าอยู่มา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ข้านี่คือสิ่งที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นจุดพลิกผัน ที่ไม่คาดคิดแต่กลับนำไปสู่เส้นทางใหม่ที่ยิ่งใหญ่ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม การตัดสินใจยอมรับโอกาสชั่วคราวแบบนี้มันอาจเปลี่ยนชีวิตเราไปในทางที่ดีกว่าเดิมหรือไม่ ลองคิดดูสิถ้าเราไม่ยึดติดกับแผนเดิมๆเราอาจพบโอกาสที่ซ่อนอยู่ เจ้าของรหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หลังจากที่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดเชียงรายผู้ที่ทำหน้าที่ประสานงานโครงการนี้ก็ได้กลายเป็นพนักงานคนแรกของมหาวิทยาลัย โดยใช้รหัสพนักงานเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตามด้วยปีพุทธศักราช สองตัวหลัง และลำดับของสำนักวิชาการ ตอนแรกฉันยังไม่ใช่อาจารย์เพราะยังไม่อยากเรียนต่อ อยากทำงาน สนุกสนุกก่อน ถ้าเป็นอาจารย์เราต้องเรียนต่อเพิ่มเติมอาจารย์วันชัยบอกว่าความรู้ของเธอเสียดายถ้าลองเป็นอาจารย์คงทำได้ดีหลังจากนั้นเธอลองสอนดูก็สนุกแต่คิดว่าจะอยู่ไม่นานหรอก เธอเล่าด้วยอารมณ์ขัน เธอสอนวิชาเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว และโลจิสติก เรียกว่า Postharvest Pathology ซึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้จักสามารถอธิบายง่ายๆว่าเป็นการศึกษาเกี่ยวกับวิธีรักษาคุณภาพของผลผลิตทางการเกษตร หลังการเก็บเกี่ยวเพื่อป้องกันการเน่าเสีย และเพิ่มอายุการเก็บรักษาเช่นการใช้เทคนิคพิเศษ ในการบรรจุผลไม้เพื่อส่งออกให้คงความสดใหม่ ได้สามปีก่อนที่จะเริ่มเบื่อและคิดว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างถ้าไม่เรียนต่อก็คงต้องลาออก ช่วงนั้นเธอสมัครขอทุนและแม้ว่าจะเจอวิกฤตต้มยำกุ้งทำให้ต้องรอแต่สุดท้าย ก็ได้ทุนไปเรียนปริญญาเอกด้านเดียวกันที่ออสเตรเลียเป็นเวลา ห้า ปี คราวนี้กลับมาแล้ว ต้องเป็นอาจารย์ไปไหนไม่ได้ จังหวะชีวิตที่ไม่คาดคิดนี้เองที่นำเธอไปสู่การเป็นผู้บริหารระดับสูงในอนาคต แม้ว่าจะไม่ได้ทำงานการบินไทยตามเป้าหมาย แต่ระหว่างที่อยู่มหาวิทยาลัยเธอก็ชอบจองตั๋วเครื่องบิน และเวลามีงานอบรมที่ต้องจองตั๋วเธอจะขออาสาทำเอง ฉันชอบมากทุกวันนี้ยังจองตั๋วเองชอบการจัดการบริหาร นี่อาจเป็นตัวอย่างที่ดีว่าความสนใจส่วนตัวสามารถผสมผสานเข้ากับงานหลักได้อย่างไร ยี่สิบเจ็ด ปีที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จากพื้นดินสีแดงที่ปราศจากต้นไม้ร่มครึ้มในวันแรกๆ จนกลายเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นเลิศด้านความเป็นสากล และนานาชาติตามการจัดอันดับของ Times Higher Education World University Rankings สองพันยี่สิบห้า ตอนแรกฉันนึกไม่ถึงเลยว่ามหาวิทยาลัยของเราจะถึงจุดนี้ได้คิดว่าจะเป็นแค่หนึ่งในนั้น ไม่ใช่อันดับหนึ่งแต่ทุกอย่างมาจากการสะสมช้าๆตามนโยบายของอาจารย์วันชัยที่ตัดสินใจอย่างรวดเร็วให้สอนเป็นภาษาอังกฤษอาจารย์รุ่นแรกจบจากต่างประเทศทั้งหมดพอบุคลากรพร้อมเราก็เริ่มงานเลย นักศึกษารุ่นแรกหลายคนกลับมาเป็นอาจารย์ที่นี่หรือทำงานในองค์กรระหว่างประเทศเธอเล่าด้วยความภูมิใจ ส่วนตัวฉันเองคิดว่าจะอยู่ไม่นานไม่ได้หวังว่าจะเป็นผู้บริหารแต่การที่อาจารย์วันชัยดึงมาช่วยงานบริหารทำให้ได้ลองทำอะไรใหม่ๆพูดคุย และทำกิจกรรมกับนักศึกษามากกว่าสอน ในห้องเรียนทำให้พบว่าฉันเป็นคนที่ทำงานอะไรก็ได้ขอให้ทำแล้วสนุกถ้ามีความสุขในการทำงานเราจะทำได้จนลืมเวลาไปเลย และนี่คือจุดที่อาจเป็นข้อถกเถียง การตัดสินใจสอนเป็นภาษาอังกฤษ ตั้งแต่แรกมันทำให้มหาวิทยาลัยก้าวหน้ารวดเร็วแต่ก็อาจทำให้บางคนมองว่ามันตัดขาดจากวัฒนธรรมไทยมากเกินไปหรือไม่ แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามมันช่วยให้มหาวิทยาลัยดึงดูดนักศึกษานานาชาติ และยกระดับมาตรฐานได้อย่างแท้จริง ในฐานะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมัชฌิมา นราดิศร พนักงานคนแรก และอธิการบดีคนปัจจุบันของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเธอยังคงสนุก และมีความสุขกับงานที่ทำให้ลืมเรื่องวันเวลาอยู่เสมอ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเธอ การศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปริญญาโทด้านเกษตรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยอเดเลดประเทศออสเตรเลีย ประวัติการทำงาน เข้าทำงานเป็นพนักงานคนแรกของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็นอาจารย์ก่อนเลื่อนขึ้นเป็นผู้ช่วยอธิการบดีคณบดีรองอธิการบดีและสุดท้ายเป็นอธิการบดี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ตอนนี้คุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวนี้ เราควรยอมรับโอกาสที่ไม่คาดคิดในชีวิตหรือไม่ หรือบางคนอาจเห็นว่าการยึดติดเป้าหมายเดิมสำคัญกว่าการพลิกผัน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของเธอ